ไปเจอหนังไก่มาจ้า นี่ก็เป็นหนังไก่ซื้อมา สาม แพ็คนะคะ แพ็คละไม่ถึงร้อยเยนจ้ะ ก็อยากจะกินหนังไก่ทอดกรอบๆนะ การก็จะทอดแบบสไตล์ใช้แป้งเนี่ยค่ะ แป้งแบบนี้ถุงแบบนี้นะคาราเกะนะคะ เป็นแป้งที่สำเร็จรูปของที่ญี่ปุ่นเขาไว้ทำไก่ทอดคาราเกะนะคะ ก็ใส่แป้งลงไปในกะละมังแบบนี้ค่ะ ก็ใส่ไปพอสมควรนะคะ การก็ไม่ได้กะแบบอะไรมากมายนะ ก็กะเอานะคะ ก็ไม่ได้ตวงเติงอะไรมากมาย ดูตามปริมาณเอาค่ะ เนี่ยค่ะ ตามรูปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เติมน้ำเย็นลงไปค่ะ นี่นะคะ น้ำเย็นเฉียบนะคะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ผสมไปเลยนะคะ พอผสมได้แล้วนะคะ เราก็จะพอได้ที่นะก็เอาตามชอบแล้วกันไม่เหลวไม่เหนียวมากนะคะ เสร็จเสร็จแล้วเราก็เอาหนังไก่เนี่ยลงไปใส่นะคะ นี่การก็ยืดๆประมาณนี้เลย นี่ใส่หนังไก่ลงไปลงไปสามแพ็คเลยค่ะ แต่ตอนทอดเนี่ยไม่ได้ทอดสามแพ็คนะ ก็คือเอาหมักไว้ในตู้เย็นเนี่ยค่ะ อืม ชุดแรกเราก็จะหมักไว้แค่สิบนาที อันนี้แอบใส่คาราชิไปด้วยเพิ่มความเผ็ดนะคะ เป็นมัสตาร์ดอะค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกคาราชิเนาะ ก็นี่ค่ะผสมผสมหมักไว้แล้วสิบนาทีแล้วก็มาทอดค่ะ ลงทอดนะคะ ลงทอดตามปกติเลยค่ะ ไฟปานกลางจ้า นี่การก็ทอดไปประมาณนี้ก็พอนะ ไม่ได้ทอดหมดนะ ก็เอาพลาสติกมาแรปแล้วก็ไว้ตู้เย็นทอดในวันถัดไปได้ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยกรอบๆอร่อยๆค่ะ หนังไก่คาราเงะนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นจ้า